สวัสดีครับผมพี่น้องเปิดคลิปนี่ พามาชม ย้อนยุคแหน่จังน้อยครับผมคลิปนี้ย้อนยุคครับผม หาเบิงบ่ค่อยมีแล้วครับผมเดี๋ยวนี้ ในยุคนี้ครับผมหลายๆหมู่บ้านจะบ่ค่อยมีแล้วครับผมแบบนี้ ผมจะพามาชม ตำข้าวเขียบบ่เพิ่นข้าวเขียบเนาะข้าวเขียบข้าวโป่งแบบ คือเตรียมการครับผมเตรียมการเตรียมงานที่ บุญเดือนสี่นะครับผมบุญพระเวทนะครับผม
อ่า
เดี๋ยวนี้บุญไอ้ข้าวเขียบมีแต่เสือเอา
อ่า
มีแต่เสือเอาพี่น้องอย่าเห็นขั้นตอนเพิ่นเฮ็ดครับผมขั้นตอนเฮ็ดข้าวเขียบ
อ่า
ที่หาเบิงบ่มีแล้วครับผมเดี๋ยวนี้ ขี่รถผ่านมาเห็นพอดีครับผมพี่น้องไปติดตามชมนำกันครับ
เดี๋ยวเขาไว้น้ำใจตัว
นี่ครับผมคุณยาย เพิ่นมาเฮ็ดครับผมนี่
ไอ้ตีบ
ขั้นตอนที่แรกๆเป็นยังไงเอาข้าวเหนียวไปไปแช่น้ำบ่
ข้าวสารไปแช่น้ำ
โอ้เอาข้าวสารเฮาไปแช่น้ำก่อน
คือสิหนึ่งนี่ล่ะ
แช่แล้วมาหนึ่ง
คือเฮาสินึ่งน่ะบัดนี้เฮาก็จังเอามาเอาเข้ามาไปมาก่อนแม่นบ่
เป็นข้าวนึ่ง
เอาข้าวสารไปมาแล้วก็คือเฮาสินึ่งแต่ว่าเฮาบ่ไปนึ่งบ่
หนึ่ง
นึ่งคือกันแม่นบ่
หนึ่งเขา
ก็ได้
โอ้
นึ่งกินนี่ละ
แบบคือข้าวเหนียวเฮานึ่งกินธรรมดาเนี่ยครับผมพวกก็เอามาตำบัดนี้
เลยมาตัก
ตำแบบนี้ครับผมนี่
บักข้าวมาใส่ให้แน่จานทุกข่อยอยู่ไส
บาดนี้ก็ไปก้นเขาต้นหมามา
ตำนี่มันสิมีเครื่องปรุงเครื่องนี่ใส่ด้วยครับผมพี่น้อง
หูจักว่า อ่า อ่า
มันสิมีหยังเนี่ย
เขาต้นหมา
ข้าวต้นหมาเครือต้นหมานะครับผมเพิ่นข้าวต้นหมา
ตาล น้ำตาล
ต้นหมูต้นหมา
มะพร้าว
บักพริกข่อยแน่นี่นี่จานนี่
พี่น้องคือจะหูจักอยู่ที่ครับผมแค่ต้นหมูต้นหมา
แม่นไม่ทั้งข่อยบ่
ข้าวใส่งา
เพิ่นจะไปโกนมาใส่
อืม
ก็มีง่า
มาเทใส่เลย
ก็
ห้วย
มีง่ามีบักพร้าวดิ
เออ
บักพร้าว
น้ำตาล
บักพร้าวน้ำตาล
เออ
ง่าบักพร้าวน้ำตาลครับผมนี่คือเครื่องปรุง
ตำ ตำโขกใส่กัน
ก็มาโขกใส่กันแบบนี้ครับผมคือเพิ่นเฮ็ดอยู่อย่างนี้
อ่า
เนี่ย
ข้าวใส่หมดเด้
ถ้ามันแล้วไปแล้ววันนี้ก็ยกยกออกจากโคกมาใส่หม้อ
เบิ่งขั้นตอนครับผม <laughs> ผมสุรใส่อยู่บ่บ่ใส่บ่ใส่
บ่ใส่บ่
บ่ได้ใส่แนวนั้น
ดอก
อ้าบัดนี้
เป็นเป็นง่าเป็นไอ้
น้ำตาล
น้ำตาลแล้วก็บักพร้าว
ข้าว
บักพร้าวขูดแบบนี้แหละครับผมเนี่ยเนี่ยเพิ่นใส่อยู่เนี่ย
อ่า
แล้วก็ตามคลุกเข้ากันเข้ากันเอาเฮาไปจังได๋ให้มันเป็นแผ่นบัดนี้
เออ บานนี้เขาก็ไปล่อเป็นกลมๆ
เขาก็สิไป มันบ่อยู่เด้อบ่อยู่เด้อนั่น
เอาไปปั้น
ซ้ำบักเวอร์บักนาวนี่
โอ้ไปปั้น
ใส่น้ำตาล
อ่
กลม
ใส่นี่
า
ๆเอาไปปั้นกลมๆแล้วก็จะเอาไปแบนบ่มัน
ไว้จะใส่
แล้ววันนี้เขาก็เอาอัน
มีแนว
จังซี่ เขาสิมีน้ำมัน น้ำมันปลูกน้ำมันพืช
นะโอ้น้ำมันพืชไม่ให้มันติด
ใส่ไข่ไข่เหลียง เอาใส่น้ำน้ำมันพืช
ตามมา
เอาใส่แล้ววันนี้เอาทุบแตะแตะใส่กัน
โอ้
ฮะ
เอาเลยครับผม
บ่หวานติ
อ่า
ตั้งวะ
มันสิมีไข่มีหยังก่อ
เอาบันนี้ตำ
เอาออกจากโคกแล้วยกมาใส่หม้อ
เอา
แล้วเฮาสิปูสาดไว้เด้
คือหมายในหัวหน้านี่รางวัล
ฟังเขามาเบิ่ง
ครับ
ที่หนึ่งเลยนี่
สาดไว้แล้วมันเฮามาเทศเป็นก้อนกลม
ผมเอารางวัล ที่สองได้บ่
ครับ
ๆขนาดบางหน้าบักเวอ
บ่มีที่สองบ่มีมีแต่ที่หนึ่ง
เป็นก้อนกลมๆ
ล่อล่อล่อไปใส่
ช่วงทางพี่น้ำหัวหน้า
มันล่อล่อสิ
ครับ
รางวัลที่หนึ่งเลยนี่
เฮา
มันบ่มีสาธิตให้เบิ่งมันบ่ได้
ก็เอา ถุงยางมาถุงยางสีง่ายๆเฮ็ดเป็นแผ่นมาไว้
มีที่สากมอง
อยากได้บ่
ครับ
เอา
คน
ผม
ล่อล่อ
ก็เขามามาเบิ่ง
บ่มีบ่มีบ่มีอยาก
กันมาว่าง
ว่างไว้
ได้แบบแผงเงินนี่ค้างวัน
ว่างตรงนี้
เอาหยังเลียดบัดนี้
ที่หนึ่ง
เอา
เอาแผ่น
อ๋ออยากได้
เอา
กระดาษ
เอามือ
วันที่สอง
กระจก
เอามือ
ได้ติ
ก็ได้
คม
บ่มี
แผ่นกระดาษ
ขายได้เงิน
ใส่มือคม
เอากระจก
กระจก
เอามือเอามือกด
ม้วนเลย
ไปก็
กดกด
อ่า
ว่าเสีย
ให้เพิ่นแบนแบนออกบ่
เอากระจกมาข้างเดี๋ยวมือกดลง
อ๋อ
กดลง
มันก็สิเป็นแผ่น
เอาสิเอาขนาดซ้ำใดแบบ
แค่นี้สิ้นเดือนอยู่
โอ้อยู่ที่อยู่ที่เฮาอันนั้นเลย
แผ่น ค่ะ
บ่มีบ่แม่นมีบ่มีแบบเป็นบ่
บอบอมี
บ่มีพิมพ์บ่มีแบบ
เฮ็ดตามธรรมชาติเลย
เฮาอยากได้แผ่นน้อยแผ่นใหญ่ก็เอาตามอันนั้นเลย
อ่า บานนี้เฮาก็มาเอาอันที่เฮาคมลงนี่ออก
บ่มีบ่มี
ครับ
รางวัลที่หนึ่งอย่างเดียว
เฮาก็เอายก
ทำแล้วไรกัน
ยก
ใบเป็นใบเสีย
ใส่ได้ไหมดอก
ขายเป็นใบใบละร้อย
เออพลาสติกที่เฮาเฮ็ดทับใส่น่ะ
ครับ แกะออก
ยกมามาว่างไว้สาดสาด
เสียให้ได้
อ้าว
โอ
สาด
ตามไปเรื่อยๆ
้ เอาไปพึ่งไว้
อ้ามาแตะลงน้ำสาด
เรื่อยๆตามไปเรื่อย
ใบ
ครับ
น้ำสาด
ใดก็ได้ใบใด
ครับ
ลง
ก็ได้เด็ก
เอาไปพึ่งไว้
เพิ่งเพิ่งไว้ซื้อเพิ่งแดดบ่ได้เอาตากแดดเด้
แมนแมนแมนเดี๋ยว
ครับ
ลมเฮานี่
เอานั่นละเอา
ตากร่มไว้
นี่
อ่า
เออ
พอมันหมักแล้วไปแกะออกบัดนี้
จะมา
ครับ
ปีน
ปีนอีกข้างหนึ่ง
เออ
ถึงคือใบซื้อไรได้ไหม
พลิกอีกข้างหนึ่งครับผม
อ่านั่นแหละ
ตากร่มเด้อครับผมบ่แม่นตากแดด
มัน เรื่อย
ตากร่มไว้
ยังปวดขาอยู่เนี่ย
โอ้ ขั้นตอน
ตากแดดมันสิแตก
ช่วงนี้มันสิ
บาดนี้เขาก็จะเอาไปขี้
ครับ
อ่า
มันสิได้ใส่แต่กับผัก
โอ้ ขั้นตอนก็หลายขั้นตอนอยู่เด้อครับผม
เฮาสิใส่ข้าวต้นหมาเพื่อว่า มันสิยืดดีเด้
อ่า
ตอน
อ๋
บัดนี้
นั้นบ่ยาก
อ
ยากตอนนี้ล่ะยากตอนนี้
ไอ้ป๊อก
ญาติญาติแต่ตอนตำนี่เตี้ย
ตอนตอนนั้นบ่
อ่า
โอ้ยเอา
ยาก
ฮอดขั้นตอน
บ่ยังบ่ตำตำอีกบัดนี้
ขั้นตอน ตอนตำนี่ยากตอน
เรา
ยากแน่
แปรรูปไปอันนั้นบ่ยากไอ้เพเป็นแผ่น
อ่า
เวลาเฮาไปขางไฟมันก็มันมันพองขึ้นเองมันบ่
อ่ามันสิยืดออก
มันยืดไป
ยืดเรื่อยๆเรื่อยๆ
มันมัน มันยืดจากหยังอีหยังพามันยืดฮะ
ใช่ สี่หนึ่งห้า
เขาต้นหมา
เอาต้นมา
โอ้ เขาต้นหมาผ้ายืด
เสียมันเป็นเสียของมัน
โอ้เป็นเชื้อ
ศูนย์เจ็ดสาม
เอามาเติมน้ำตาลนี่
เชื้อต้นหมานะครับผมต้นหมูต้นหมาที่ว่าเพิ่นเอามาปั่นมาตำใส่กัน
อ๋อวันหาวันเนี่ยศูนย์เจ็ดสาม
เป็นน้ำมาตำใส่กันครับผม
สามสองห้าสอง
เวลาเฮาไปขางไฟนี่พี่น้องสังเกตว่าเขาโป่งเนี่ย
สี่หนึ่งห้าศูนย์สาม
จากแผ่นน้อยๆเนี่ย มันมันก็ขยายขยายออก
ยืดออกเรื่อย
ห้าสอง ตัว
มันมันก็ส
ไปลองตุ่มห้อมิวะ
อ่าเวลาเฮาไปปิ้งครับผมพี่น้องมันสิแผ่นใหญ่ออกแผ่นใหญ่ออก
แผ่น
นี่เลยครับผมขั้นตอนขั้นตอนแรกๆเลยที่เฮ็ดนี่ครับผม
มันใหญ่
เฮ็ดแบบนี้แหละครับผม
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
มันบ่เป็นแล้วล่ะติละนี่
หาเบิ่งบ่มีเด้อครับผมพี่น้องเดี๋ยวนี้
เอาละเอาละบ้านนี่
นี่ เพิ่นคกม่องครับผมคกม่อง ครกมองที่ว่าเพิ่นประยุกต์
ลงมาครับ
ประยุกต์ขึ้นมาใส่ใหม่ครับผม
แมนแมนแมนยกนี่
นี่เขาที่เข้าไปหนึ่ง
นี่
อันนี้รางวัลที่หนึ่งครับ
โอ้ยนี่เพิ่น
นี่หนึ่งมาว่า
เพิ่นหนึ่งไว้
ไปรางวัลที่หนึ่ง
ตำนั่น
เอาเร็ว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 
นั่นนั่น
หนึ่งมา
หนึ่งหนึ่งมาบ่ทันได้ตำ
นี่ครับผมหนึ่งคือหนึ่งเขาก็เฮากินนี่แหละครับผมข้าวเหนียว
หนึ่งเขาธรรมดาเนี่ยละ
เอาวันที่หนึ่งแล้วแผงนี้วันที่หนึ่ง
เครื่องเครื่องเพิ่นเด้อครับผม
นี่นี่
มีน้ำตาลมีงามีบักพร้าวนี่ครับผมสามอย่าง
ครับ
นี่นี่เครือต้นหมูต้นไม้นี่
เขาเขาต้นหมา
นี่เพิ่นสิแช่ไว้จังซี่ครับผมนี่
เที่ยต้นหมาเออนั่นแหละ
ไปโกนเอามาก็มาแช่ไว้
แซ่ไว้แซ่ แซ่ไว้แต่กลางคืนเด้เพียไว้มันออก
โอ้หมักไว้
ค่ะ
หมักไว้คืนนึง
ค่ะ
ให้มันออก โอ้ขั้นตอนนี้เด้อครับผม
แนวส่วนนั้นแม่ถาดแม่
เอา
เคยเห็นตั้งแต่เพิ่นเอาไปปิ้งกินแล้วคือแซ่บแท้แท้แน่นี่ขั้นตอนเพิ่นเฮ็ดเด้อครับผม
ถาด ไม่บ่แม่นข้าว
ข้าวโป่งข้าว บ้านเฮาเอิ้นข้าวโป่งเนาะ
ต้นหวานบ้านเฮาก็เอิ้น
ปกติชื่อชื่อจริงๆมันคือ
พิษไปเดสีแดง
เขาผู้เฒ่าเอิ้นเขาเกียบ
เอิ้นข้าวเขียบเนาะ
แม่ดอกสีแดง
ข้าวเขียบ
เจ้าเกียบ
ทางข้าวเขียบนี่นะครับผมนี่
มาโคกไดสิเข้ามานี่
โคก มันบ่ค่อยมีหรอกครับผมไปหลายหมู่บ้านก็บ่ค่อยมีเด้ครับผมอันนี้เพิ่น ประยุกต์ขึ้นมาใส่ไม้ครับผมนี่
สิบกว่าปี
แต่ก่อนนี่ไอ้ตัวนี้ก็สิเป็นไม้เด้ครับผมสมัยโบราณโบราณนี่ตัวนี้มันเนี่ยตัวโคกบ่นี่
มามามา ซ่อนมาบ่นี่
ตัวนี้เพิ่นเฮ็ดไม้เด้อครับนี่ สองร้อยยังใหม่ๆสดๆเลย
เจ้าหนึ่งใส่แน่สิ ข่อยอยากได้ถุงยางอันถุงปุ๋ยมีบ่
โอ้ยไปเอาอยู่เฮียนคอย
เนี่ยขั้นตอนการเฮ็ดครับผมข้าวเกรียบข้าวโป่ง
ที่ที่ เอามานี่ตำได้เลย
มาแม่สุภาพบุรุษเอากะมาเฮ็ดข้าวเกียบแต่
ตำ
เตรียมไว้ครับผมข้าวเขียบข้าวเขียบเตรียมงาน
สิบกว่าปี
บุญ
เคยหัวแต่เห็นด้วยกันเลย
บุญเดือนสี่ครับผมบุญพระเวทครับผมเนี่ย บ้านห้วยโจดเด้อครับผมตำบลห้วยโจดอำเภอกระนวนครับผม
บ่หาตำแห้งกว่านี้ดอก
เป็นของ
เขา
คุ้ม
เจ้ามัน
หมู่ใดก่อนนี่แม่
หมู่สิบเอ็ดครับ
เอ็ด
หมู่สิบเอ็ด
บ้านให้โจรสิบเอ็ดจ้า
นี่เลยครับผม หมู่สิบเอ็ดกับหมู่สามบ่ได้เฮ็ดใส่กันบ่
บ่ค่ะ
โอ
เอาเฮ็ดใส่กันนั่นล่
้
เฮ็ดด้วยกันเขายังไม่ได้มาตามผมเลยนะ
ะ
<laughs> บุญบุญร่วมกันเด้อครับผมสองหมู่เป็นบ้านห้วยโจดเป็นบ้านตำบลนะครับผมเป็นบ้านใหญ่เพิ่นเป็นสองหมู่เป็นสองหมู่บ้านแต่ว่าเพิ่นก็สิแยกกันเฮ็ดล่ะครับผมเนี่ย แต่ว่าบุญเอานำกันอยู่
เอาขึ้นหน่อยสิของเจ้า
เขาทาอยู่เด้อครับผมพี่น้อง
กาบ่ได้ก็ย่านมัน ปากหาล่ำคอยคือ โอ้ยใส่ใหญ่ เพราะว่าสิให้ มันน้ำมันไปขุดใส่
วิธี วิธีทำ ตามไปเรื่อยๆจังซี่ล่ะเตี้ย
คน
อ่าก่อน
จน จนมันเหนียวเนาะ
อ่าไม่รัก
ตำจนมันห่อ
โอ้ มันต้องมีจังหวะอยู่เด้อครับผมพี่น้อง
ตำนี่ผู้เพิ่น ผู้เพิ่นปัดนี่สิ
คุณผู้คนต่ำ
สิเบิ่งซะก่อนได้ว่ามันสิสิยืดพอดีหรือ
เอา
โอ
สิเหนียวโพด้หรือสิแข็ง
จังไดบัดนี้
โอ
โพด้
ตำติบัดนี้ ตำ
ตำมันต้อง
ตำเก่าไว้ให้เกินประมาณ
บ่ให้มันอันนั้นแห้งเตี้ย
เป็นหยังเดียวคือว่าเอิ้นลูกมาตำ
ขันมันอันนั้นไหนมันติเหนียวโพดเตี้ย
มาตำถ้วย
อันเนี้ยมันสิมันสิคมบ่ยืดออก
โอ้มันเหนียวแห้ง
อ่าเพิ่นสิเบิ่งดอกผู้เพิ่นปัด
มันสิบ่ยืด เนี่ยครับผมขั้นตอนบ่แม่นง่ายปานใดเด้อครับผมพี่น้อง
ว่าง่าย
คันบ่ฮู้บ่รู้นี่ตำอย่างเดียวนี่เหนียวเหนียวอันนั้นบ่ออกเลยแม่นบ่
ข่อยมาแตะบ้านน้อย
เจ้าได้
ว่าต้องเอาหน้าต้นหมาใส่เรื่อย
เออ ต้องเอาน้ำโอ้ น้ำ น้ำเกลือต้นหมา
น้ำเขาหา
ต้นหมูต้นหมา <laughs> น้ำเขาต้นหมาครับผมนี่ผสมใส่เรื่อยๆจังซี่ครับผมนี่
ว่าซ้ำนั่นล่ะสักก้อน
นี่เนี่ย เพิ่นฝ้ายใส่ฝ้ายใส่อยู่นี่ครับผมนี่
เอานี่ไว้ทั้งนี้นะ
มื้ออื่นสิเฮ็ดบ่
เนี่ย
เขาบุญตาตัวตัวบุญตาสมบัติตัว
เอ้ยโอ้ก็สิได้หาอันอันหมาไว้อยู่ตัวนี้
เอาเจ้าว่าน่ะเฮ็ดติ
มือก็สิหลายโคกอยู่
ฮะ บ้านน่ะเฮ็ด
ก็ยังแม่ดอกหน่อยพูด
ห่วย นึกว่าเฮ็ดนำกัน
เอาก็รู้ว่าเป็นผู้ใดโอ้ยหากินบ่เป็น
ผู้ใดยังมา
นึกว่าเฮ็ดนึกว่าเฮ็ดนำกันบ่ได้เฮ็ดนำกันติ
ว่าท่านได้เหลียวเบิ่งหา
เออมาถามซอยได้เด้อ
ตามนี่ <laughs> บ่ว่างบ่ว่างไปเรื่อยๆ
ต้องไปนั่น
เนี่ยถูกก็ได้ เอาเอา
ก็ดอไปค่ายเปรมด้วยครับผมพี่น้อง
เอา
โอ้
ค่ายเปรมค่ายเปรม ค่ายเปรมมัน เบิดวันที่ยี่สิบสามมื้อสุดท้ายครับผมเนาะดอ ฝึกอยู่ค่ายเปรม
ถ้าเด็กน้อยบ้านเฮาก็บ่เคยเห็นเด็ก
นี่คือขั้น นี่คือขั้นตอนครับผม
รักเลย
บ่รู้เลยแหละ
สิได้ถาม
เด็กน้อยรุ่นใหม่นี่บ่ฮู้เลย
ว่าถ้ามันต่ำจังสิเฮ็ด
นี่แต่ตามโคกนี่ก็ยัง <laughs> สิรู้ว่านี่
ล่าสุด
มันสิสูญหายไปแล้วครับผมโคกม่องโคกม่องเนี่ย
ต่ำอยู่ไสบุญ
สมัยก่อนนี่ สมัยโบราณโบราณครับผมมีทุกหมู่บ้านเพิ่นจะเฮ็ดเฮ็ดต่อกับเหล้าไว้
เงี้ยได้ทั้งสาเงี้ย ได้มากโคกกูไปเงี้ยพอรวย
ตำข้าวเด้สมัยก่อนนี่ครับผมพี่น้อง
ไปได้ง่ายมาไว้นี่
บ่มีโรงสีเด้
หมูเต่า
ย้อนยุคไปสี่สิบห้าสิบปีขึ้นหลังครับผม
อันโคกโคกนะ
ใส่ตำแบบนี้แหละครับผมข้าว
นอน
ข้าวเปลือกเอาข้าวเปลือกมาตำ
กันแม่น นั่นพวกมันยังสิดีเพราะว่า
ยามว่าน่ะมีโรงสีครับผมในยุคนั้น
สากไง
บ่หนักว่านี่
สากไง
เออ
แต่ว่าหนัก
นี่ เพิ่นประยุกต์ใช้เด้อครับผมอันนี้เพิ่นเอาปูนเฮ็ดเลยเนี่ย
อันนี้ใช้ตัวเหยียบผู้เดียวกัน
เนี่ย
แต่อันที่นั่งอยู่เหยียบ
เนี่ย
มีคนเฮ็ด
แต่ก่อนเอาไม้เฮ็ดครับผมอันนี้เอาปูนเฮ็ด
อืม หมดแล้ว
ที่ได้มาตั้งไว้แต่โดน
ไม่ตอกตัวล่างหมู่บ้าน
ผมก็เสียวมือ
อ๋อไอ้นี่ล่างล่างสล่างก็ละล่าง
อืม
ล่างล่าง
เสียวมือนำครับผมโอ้
อ่าบัดนี้
อาอา
อ่าไป
ปกติอานี่สิมีแนวค้ำแม่นบ่
ข้าวไว้อาเอา
มี
แต่ก่อนสิมีแนวค้ำอยู่นี่เด้นี่
ข้าวบ่
เอากับข้าว
นี่ผมจำได้อยู่นี่เนี่ย
เอามานี่
ขอเพิ่นมาแล้ว
แต่สมัยผมเป็นเด็กน้อยพุ่นนะครับผม
แล้ว
เขาโรงเรียนอยู่ปห้าปหกนี่ไปตำซอยผู้เฒ่า นี่ผมจำได้นี่ โคกม่องโคกม่องเพิ่นว่า ตำเขานี่เพิ่นสิมันสิมีตำสองเทื่อเนาะตำซ้อมตำอิหยังก็
นะ
เพิ่นตำตำยาวๆแล้วเพิ่นก็เอาออกก่อนแม่นครับผม
ไม่ตาม เรา
บัดนี้เนี่ยเพิ่นสิเอามาซ้อมบ่มาซ้อมแล้วก็ปัด
ตาต้องอยู่ในตลอด
ขั้นสุดท้ายซ้อมเขา
ตาต้องเลี้ยงตลอด
ซ้อมเขามันสิตำสองเทื่อ
เอา
นี่ล่ะเพิ่นต้องหาผู้เชี่ยวนั่นจะค่อย
หาผู้เชี่ยวชาญ
นี่
กล้าเฮ็ดเด้
บ่ธรรมดาเด้อครับผมนี่
หาลังเที่ยผู้ตำโบราณนี่ คนคนยันแขนปัดฮอดหักเลย เออยันมาก
มัน มันต้องมีจังหวะ
เออ ผู้ฟัดนี่ต้องมีความชำนาญแน่
ครับ
กล้าเฮ็ด
ต้องมีจังหวะ
โอ้ยสากมันน้อยโพดเนาะ
เออสากน้อย
ต้องใหญ่กว่านี้เด้
สากมันก็สิมีสากตำสากซ้อมเนาะสากน้อยสาก
สากใหญ่นี่มันร้อน
ตำสากเต้าสาก
ใหญ่
สากใหญ่มันแห้งร้อน
แม่น นั่นแน่โอ้
อ่ะ
อาหารอาหารดีดีเท่าไรบ่
แต่ว่า
ทบทวนความจำครับผม
ได้
สังเกตเบิ่งนี่มันดีๆเด้อ
สมัยก่อนสมัยข้าเป็นเด็กน้อยครับผมเคยเห็น
หามันพวกออก
มันสิมีสากน้อยสากใหญ่สากอิหยังเพิ่นเอิ้นสากเต้าสากซ้อม
ไม่ได้เบิ่งน้ำไม่ได้ หนีบมันว่า
เออมัน
สากหยัง
จาก
มีเสียง
นะครับ
ไปแต่มาหามันรวมมันพวก
อยู่
เนี่ย
ออก
เข้าท่าเด้อครับผมย้อนยุคจักหน่อยเนี่ยครับผมคลิปนี่ ทวนความจำให้วัยรุ่น สมัยใหม่ครับผมเบิ่งไว้ครับผมสมัยแต่พ่อแต่แม่สมัยโบราณโบราณนี่แหละครับผมแบบนี้ล่ะตำข้าว
เอ้าเจ้า
ตำข้าวกินนะ
นี่บักพร้าวนั่นบ่แม่ดอกนั่นๆอยู่ทางหลัง
นี่มีละ
อืม
นี่เด้ของกูก็ใส่ยางมันใส่โลดแม่
พอใส่ไหม บ่ถามไว้
อ่า
ง่ามึง
ซื่อ
ตำบักพร้าวใส่งาใส่ โอ้เข้าท่าเด้อครับผม
ว่าบ่ใส่ดอกถามไว้
เตรียมงานบุญครับผมบุญพระเวทเดือนสี่บุญเดือนสี่นั่นแหละครับผมพี่น้องเนี่ยชาวบ้านเพิ่น
จักบาทแล้ว
เพิ่นมาตำข้าวเกรียบเด้อครับผมนี่ครับผม โอเคครับผมพี่น้องขอยุติการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้เด้อครับผมขอบคุณในหลายที่มาเบิ่งมาส้มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ขอบคุณในหลายสวัสดีครับ